สวัสดีครับพบกับเอมี่พูดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย คลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เราจะมาพูดกันเรื่องการทะเลาะวิวาท แม่ อันนี้ตรงประเด็นกับชีวิตคนเราที่เจอกันอยู่ทุกวัน <laughs> ก็การทะเลาะวิวาทกันเนี่ยฮะ พบกันได้บ่อยมาก ข่าวแทบทุกวัน เด็กที่ดูคลิปดูข่าวเนี่ยบางทีอ่ะ มันเขาจะดูแบบฝังใจแล้วเอาไปทำตาม คนเราอ่ะฝากด้วยฮะเรื่องการทะเลาะวิวาทเนี่ย อะไรอะไรคุยกันด้วยเหตุผล แล้วก็ อยากจะให้แบบ ถ้าเกิดโมโหอ่ะ ใครๆก็รู้จักธรรมะกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ การที่จะเอาน้ำไปดับไฟเนี่ย ไม่ใช่ว่าเรื่องง่าย เราต้องให้เขาแบบ อารมณ์ดี ยังไงเราจะทำยังไงให้เขาอารมณ์ดีในขณะที่เขากำลังโมโหไฟกำลังลุกลุก จะทำยังไง ก็อย่า อย่าไปใช้ผิดวิธีเพราะว่า บางคนถึงขั้น ถูกฆ่าตายกันเยอะเลย <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ การทะเลาะวิวาทเนี่ยถ้าเรารู้ว่าเรา อารมณ์ไม่ดีอยู่อะ ตัวเองไปหาที่ให้มันสงบ แล้วค่อยไปคุยกับเขา เพราะว่าข่าวการฆ่ากันตายเนี่ย อันดับหนึ่งคือทะเลาะวิวาท สติครับสติ สติต้องมาก่อน ดับไฟในตัวเองก่อน ไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมะธรรมโมนะ จะมาคุยเรื่องการทะเลาะวิวาทนี่แหละ คือการทะเลาะวิวาทเนี่ย อันดับหนึ่งเลย ดับไฟในตัวเองก่อน ถ้าเราดับไฟตัวเองได้ บอกเพื่อน ที่กำลังทะเลาะอยู่นั้นน่ะ ทำยังไงก็ได้ และให้ถูกวิธีด้วยไม่ใช่ เราตัวเองหายโกรธแล้วแต่เขายังไม่โกรธยังไม่หายเงี้ย ไปพูด พูดไม่ดีเข้าอ่ะ ไม่ดีแบบแทนที่เขาจะหายโกรธกันเป็นพรึบแล้วเขาก็คว้าปืนคว้าดาบมาโชกตายหาเลย <laughs> ก็ คิดด้วยว่าเราจะพูดอะไรออกไป อะไรก็ได้พูดเอ้ย ตอนนี้เราหายโกรธตัวเองแล้ว แต่เองหายโกรธเรายัง เอ้ยถ้ายังไม่หายโกรธเดี๋ยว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  วางก่อน สงบก่อน เราหายโกรธตัวเองแล้ว คุยกันแบบสติ ใช้สติไม่ได้เหรอ ผัวเมียทะเลาะกันฆ่าฆ่ากันตายทุกข่าวทุกวันเนี่ย ก็เพราะเรื่องนี้แหละ ไม่สงบสติ ดับตัวไฟในตัวเองให้ได้ก่อน ฝากด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่งั้นเด็ก น้องเด็กๆที่อายุ หนึ่งตั้งแต่สามขวบห้าขวบยัน ยันแปดขวบสิบขวบอะมันจะจำ เขาเขาจะจำจำแล้วเอาไปทำตาม โอเคไหมครับ ดับไฟในตัวเองก่อนนะครับ <laughs> คนที่ดูคลิปนี้บางคนอาจจะว่าผม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่มีอะไรหรอก แค่เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าข่าว ฆ่ากันตายทุกวันเลย เพราะอะไร เพราะ ไม่ดับไฟตัวเองไง บนท้องถนนขับรถชนกันเปี้ยง ออกมา เฮ้ย มันยังงูดมันอย่างนี้ หยิบดาบมา หยิบปืนมาเปี้ยง อะไรกันครับ มีข่าวกันทุกวัน <laughs> โอ้ย ก็ ใช้สติ แค่คำเดียว สติ แค่เนี้ย ดับไฟในตัวเอง โอเคไหมครับ <laughs> โอเค ดับไฟในตัวเอง แล้วทุกอย่างจะดี ชีวิตเราก็จะดี ชีวิตจากที่จะสั้นก็จะได้อยู่ได้ยาว ก็ฝากเรื่องตรงนี้ให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็จะได้เป็นแบบ แบบเป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆรุ่นต่อไปให้เราด้วย ว่าการใช้สติ ดับไฟในตัวเอง โอเค ดับไฟในตัวเอง <laughs> โอเคนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าชอบก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ ทุกฉากทุกตอนจะมีอะไรใหม่ๆใหม่ๆนั้นก็โปรดติดตามด้วยนะครับนะครับ สวัสดีครับ